สวัสดีซีนะครับ ตอนนี้พามาดูคลิปทำงานอีกคลิปหนึ่งของแทรกเตอร์ N9808 นะครับ 98 แรงม้านะครับ รุ่นใหม่แกะกล่องนะครับจาก KUBOTA นะครับ ตอนนี้ราคา KUBOTA เปิดมาอยู่ที่ 1,379,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวรถกับอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่ทำงานอยู่นี่เป็นริปเปอร์ระเบิดดินดัน 3 ขานะครับ อันนี้ทดลองลาก รอยแรกอยู่นะครับ ความลึกก็อยู่ 3-40 เซนนะครับ หรือใครอยากได้ลากลึกกว่านี้ก็วางลึกเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราทดลองลากอยู่มาสัก30 เซนนะครับ อันนี้เป็นริปเปอร์ตาช้างนะครับ ขายาวประมาณ 70 เซนนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลตัวรถนะครับ ข้อมูลตัวรถก็เป็นแทรกเตอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่มีเกียร์เดินหน้า 12 เกียร์นะครับ ถอยหลัง 12 เกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบไฮดรอลิก shuttle ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นั่นเองนะครับ มี PTO 1 รอบคือ 540 นะครับพวงมาลัยไฮดรอลิกนะครับ แรงยกด้านหลังยกได้3 ตัน 9 นะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่3 ตัน 550 นะครับ full weight นะครับ นะครับ อันนี้ความยาวนะครับ ความยาว ถ้าเทียบกับเป็น 95 เดิมก็ยาวกว่าประมาณสัก 20 เซนนะครับยางนะครับเป็น 12.4 ขีด 24 ล้อหลัง 18.4 ขีด 30 นะครับยี่ห้อโอโตริเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ทดลองลากริปเปอร์ดินเหนียวๆดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับปีนี้ฝนดีนะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่พยายามเก็บมาให้ดูนะครับ ใครกำลังหารถแทรกเตอร์รุ่นใหม่นะครับ หรือว่าสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็ ลองติดต่อร้านค้าผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้านดูนะครับ ว่า ราคาเป็นยังไงมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เนี่ย 98 แรงม้านะครับ มีเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบนะครับ เป็นกรองแห้งนะครับ เป็นกรองแห้ง 2 ชั้นรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็นะครับมีวาล์วไฮดรอลิกด้านหลังให้ 2 ชุดนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เกียร์ก็เดินหน้าถอยหลังง่ายสไตล์ KUBOTA นะครับ อันนี้เอามาให้ดูคลิปทำงานนะครับ อันนี้เกียร์ที่ใช้ลากอยู่ก็ประมาณโล3โล4นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในการลากริปเปอร์ก็ต้องระวังนะครับ แปลงที่มีหินมีตอนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษ อันนี้รอย2นะครับ รอย2ก็จะเห็นได้ว่าลงเกือบสุดขานะครับ ส่วนหนึ่งก็คือดินฟูด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว draft control เองก็ ดีดบ่อยนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงตาม สภาพแปลงนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราเจอตัวรถที่มัน เป็นตัวรถใหม่ที่ขายไปแล้วนะครับ เราจะรีวิวละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ ว่า ตัวรถเป็นยังไงนะครับ อันนี้ตัวของรอบเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ 2,600 รอบนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 3,769 นะครับ torque อยู่ที่นะครับ torque อยู่ที่ 323 นะครับ ที่รอบ 1,500 นะครับ อันนี้ข้อมูล ที่ได้มานะครับ ไม่รู้ว่า